สวัสดีครับ ผมนีคาเอ็กครับ วันนี้รับบทเป็นพิธีกรดำเนินรายการแทน CEO อ้นเหมือนเดิมครับ เนื่องจาก CEO อ้นติดภารกิจสำคัญครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นเรื่อง 10 อุปกรณ์สำคัญที่ควรมีติดรถยนต์ช่วงหน้าฝน แน่นอนครับ รถยนต์ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน หรือใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ ย่อมมีการเสื่อมสภาพตามกาลเวลา วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆนะครับในการเตรียมการรับมือกับปัญหาต่างๆ เหล่านี้มาแนะนำกันครับ อุปกรณ์ 10 อย่างที่ควรมีติดรถมีอะไรบ้าง 1. ล้อยางอะไหล่รถทุกคันควรมีล้อยางอะไหล่ติดรถไว้ทุกคันอยู่แล้วนะครับเพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะในรถทุกคันจะมีตำแหน่งที่เก็บยางอะไหล่อยู่แล้วยางอะไหล่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของใหม่ไม่จำเป็นต้องเป็นของแบรนด์หรือของหรูหรานะครับนะอาจจะเป็นของมือสองก็ได้นะครับเพื่อที่จะประหยัดงบของท่านและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเราควรเช็คลมยางของล้ออะไหล่นะครับในทุกครั้งก่อนที่จะออกเดินทางอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือไม่เพราะเวลาเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วนะครับนะและอย่าลืมศึกษาวิธีเปลี่ยนยางอะไหล่กันด้วยนะครับ 2 ครับแม่แรงยกรถและเครื่องมือถอดล้อนอกเหนือจากล้อยางอะไหล่แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับนั่นก็คือแม่แรงซึ่งรถยนต์นะครับทุกคันก็จะมีแม่แรงติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับน่าจะมีแค่บางรุ่นบางคันเท่านั้นที่อาจจะไม่ได้ให้มาด้วย 3. ที่เติมลมฉุกเฉินเอาไว้เติมลมในกรณีที่ยางอ่อนนะครับที่เติมลมฉุกเฉินก็จะสามารถนะเติมลมเพื่อที่จะให้เราขับเคลื่อนไปถึงยังร้านปะยางศูนย์บริการต่างๆแค่นี้ก็เพียงพอนะครับนะ 4. สายพ่วงแบตแน่นอนครับผู้ใช้รถหลายๆท่านแล้วกันนะผมว่าอาจจะเจอเหตุการณ์นี้มากับตัวแล้วนะครับนะไม่ว่าจะไปจอดตามสถานที่ต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นห้างร้านอาหารที่ทำงานนะครับพอทำธุระเสร็จภารกิจปุ๊บจะกลับบ้านรถดันสตาร์ทไม่ติดแน่นอนครับสายพ่วงแบตถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับนะมีติดรถไว้นะครับน้ำหนักไม่เยอะเก็บไว้ที่ตัวรถได้ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินแบตหมดแบบนี้เราก็จะสามารถนะเอาสายพ่วงแบตของเราเนี่ยอาจจะไปขอนะครับนะพ่วงกับรถคันข้างๆที่จอดอยู่ข้างๆเราหรือพี่ๆพลเมืองดีที่พร้อมจะ support เรานะครับนะเอารถของเขานั้นมาพ่วงแบตให้เราโดยที่เรามีสายอยู่แล้วนะก็จะสะดวกมากๆหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ปัจจุบันเห็นเยอะพอสมควรนะครับก็จะเป็นเครื่องจัมแบตจะเป็นเหมือนคล้ายๆ power bank โทรศัพท์นะแต่เราสามารถยกติดรถไว้ได้เหมือนกันนะอันนี้น้ำหนักไม่เยอะเหมือนกันเราก็สามารถปุ๊บยกออกมาจากรถจัมไปที่แบตเตอรี่ของเราได้เลยโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยรถคนอื่นนะครับอันนี้แนะนำพิเศษเพิ่มขึ้นมานะ 5. ค้อนทุบกระจกนะช่วงหน้าฝนแบบนี้แน่นอนครับพอรถจมน้ำหรือรถไปอยู่ใต้น้ำเนี่ยด้วยแรงดันน้ำนะจะทำให้เราไม่สามารถเปิดประตูรถหรือเปิดกระจกได้อาจจะดูเวอร์นะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์จริงคุณจะรู้ทันทีว่ามันมีค่ามากๆและที่สำคัญควรเก็บไว้ใกล้มือด้วยนะเราจะได้หยิบใช้ง่ายๆนะไม่ใช่เอาไปไว้ท้ายรถนะอันนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะสำหรับที่ทุบกระจกควรเอาไว้ใกล้มือนะ 6 สายลากรถ หากรถเสียหรือลองซ่อมทุกวิธีแล้วนะครับในกรณีฉุกเฉินและยังสตาร์ทไม่ติดแน่นอนครับสายลากรถก็ถือว่าเป็นเหตุจำเป็นเหมือนกันนะในกรณีฉุกเฉินก็จะสามารถลากให้คุณไปถึงอู่ได้หรือถึงปลายทางได้นะครับนะในระยะทางที่อาจจะไม่ได้ไกลมากนะหรืออีกกรณีหนึ่งในกรณีที่รถอาจจะตกหลุมติดหล่มโคลนสายลากรถก็จะช่วยขึ้นมาจากหลุมโคลนได้เช่นกันนะครับแต่ก็ต้องมีรถอีกคันคอยช่วยคุณลากขึ้นมานะ 7 ไฟฉาย แน่นอนครับบางครั้งการหาของหรือการซ่อมรถในเวลากลางคืนนะไฟฉายหรือไฟส่องสว่างก็จะเป็นสิ่งสำคัญมากๆและช่วยให้คุณทำงานผ่านไปได้ด้วยดี 8 ป้ายสัญญาณเตือนฉุกเฉินในกรณีที่รถคุณเสียอยู่บนถนนแน่นอนป้ายสะท้อนแสงหรือป้ายเตือนฉุกเฉินเนี่ยอาจจะเอาไปวางไว้หลังรถก็จะช่วยนะครับลดการเกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกัน 9 น้ำมันเครื่องและน้ำหล่อเย็นหัวใจหลักของเครื่องยนต์นะครับนั่นก็คือน้ำมันเครื่องควรมีติดรถไว้เช่นกันนะครับในกรณีที่เราเดินทางไกลนะครับนะน้ำหล่อเย็นในกรณีระหว่างทางที่รถอาจจะเกิดความร้อนขึ้นย้ำนะครับจำเป็นจะต้องให้อุณหภูมิของเครื่องยนต์และหม้อน้ำลดลงก่อนหรือให้เครื่องเย็นลงนั่นเองนะครับพูดง่ายๆแล้วเราก็ค่อยเติมน้ำหล่อเย็นเราลงไปนะครับเราก็จะสามารถเดินทางต่อได้ครับ 10 ร่มและเสื้อกันฝนแน่นอนครับช่วยได้ในยามคับขันนะอย่างเช่นหน้าฝนหรือในกรณีที่รถอาจจะไปเสียหรือเกิดเหตุฉุกเฉินตอนฝนตกพอดีนะครับนะร่มก็จะช่วยเราได้นะกันฝนได้เพื่อความปลอดภัยของตัวเรานั่นเองครับทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับเป็นอุปกรณ์เบื้องต้นที่ควรมีติดรถเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆในยามฉุกเฉินมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับและที่สำคัญอุปกรณ์ทุกอย่างควรหมั่นตรวจสภาพให้พร้อมในการใช้งานซื้อรถมือสองออนไลน์ต้องที่ CarX ซื้อรถง่ายขายรถไวทั้งรถเก๋งมือสองรถตู้มือสองรถกระบะมือสองราคาดีฟรีดาวน์ผ่อนถูกคุณภาพพร้อมใช้งานอย่าลืมครับ carsx ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม